ล่าสุดคณะรัฐมนตรีได้มีการอนุมัติเงินเยียวยาเพิ่มเติมให้กับประชาชน 3 กลุ่มหลักๆในเดือนพฤศจิกายนและเดือนธันวาคม 64 นี้ กลุ่มที่ 1 ก็คือกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนก็จะได้รับการเติมเงินพิเศษตามโครงการเพิ่มกำลังซื้อสำหรับใช้ซื้อสินค้าของกินของใช้กับร้านค้าที่ร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับร้านธงฟ้าต่างๆรวมถึงร้านค้าคนละครึ่งนะครับก็จะได้รับการเติมเงินพิเศษเพิ่มอีก300 บาทต่อเดือนนะครับก็จะทำให้มียอดรวมสิทธิสำหรับการใช้ซื้อสินค้าของกินของใช้ที่ร้านธงฟ้าที่รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและร้านค้าคนละครึ่งเนี่ยได้รวมเป็นคนละ700 ถึง 800 บาทต่อเดือนตามเกณฑ์รายได้นะครับก็คือเดือนพฤศจิกายนได้700 ถึง 800 บาทและเดือนธันวาคมก็ได้อีก700 ถึง 800 บาทสำหรับใช้ซื้อสินค้าส่วนสิทธิประโยชน์ต่างๆในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ยังคงได้รับเป็นประจำต่อเนื่องเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของการเปิดลงทะเบียนใหม่ก็คาดว่าน่าจะเป็นช่วงต้นปี 65 นะครับ กลุ่มที่ 2 ที่มีการได้รับเงินเยียวยาเพิ่มเติมก็คือกลุ่มผู้ใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟส 3 ก็จะได้รับการเติมเงินพิเศษอีกคนละ 1,500 บาทซึ่งเงินเนี่ยก็จะเข้าในแอปเป๋าตังเพื่อใช้สิทธิ์คนละครึ่งในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับเดิมได้อยู่แล้วคนละ 3,000 ได้ของใหม่เพิ่มไปอีก 1,500 บาทรวมแล้วคนหนึ่งก็จะได้ใช้สิทธิ์ 4,500 บาทสำหรับคนละครึ่งเฟส 3 และสามารถใช้ได้จนถึง 31 ธันวาคม 64 นี้ กลุ่มที่ 3 ที่ได้มีการเติมเงินเยียวยาพิเศษนะครับก็คือกลุ่มเปราะบางกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับซึ่งก็คือผู้ที่ได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาเราชนะในส่วนของกลุ่มเปราะบางกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนที่มีการโอนเงินเข้าบัตรประชาชนและนำบัตรประชาชนไปใช้ซื้อสินค้ากับร้านค้าที่ร่วมโครงการสวัสดิการแห่งรัฐและร้านค้าคนละครึ่งได้ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยได้รับอยู่แล้วเข้าบัตรประชาชนเดือนละ200 บาท ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา และก็จะได้เติมอีกเดือนละ300 บาทในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับก็รวมเป็น500 บาทและเดือนธันวาคมก็อีก500 บาท สำหรับใช้นำบัตรประชาชนไปรูดซื้อสินค้าของกินของใช้หรือว่าใช้บริการกับร้านธงฟ้าที่ร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและร้านคนละครึ่งก็ใช้สิทธิ์ได้เช่นเดียวกัน นี่เป็น3กลุ่มหลักๆสำหรับประชาชนที่ได้รับการเพิ่มเติมเงินเยียวยาล่าสุดนะครับซึ่งทั้ง3กลุ่มนี้เนี่ยก็ครอบคลุมพี่น้องประชาชนเนี่ย40 กว่าล้านคนเลยนะครับก็ยังไงก็ใช้จ่ายอย่างประหยัดตามความจำเป็นส่วนเงินเยียวยาจะมีเพิ่มเติมหลังจากนี้หรือไม่อย่างไรต้องรอเกาะติดอย่างใกล้ชิดจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครับ